แต่ขนม
อะไร
นี่ อันเดียวเลยบ่
ขนมยังเออ
ขนมเส้น
แต่ว่า
หอนหอนหอน
ยี่สิบห้าบาทอันเดียวได้เนาะ
บุญทอดเนี่ยเกี่ยว
นี่หนูถอดมาหอนหอนแต่ว่าอันนี้อันนี้มือเสาอัน
บักอันนั้นมาแม่ตูจะพากันไปเล่น
เฮ้
นี้หอนหอน
มามากินข้าว ก็ต้องไปยุ่งมันบ่เคยเกินบ่ได้เวียกได้งาน
ใส่ใส่หน้าตู้สำเนียงไปทางใด
นี่แล้วก็ขี้ขึ้นมา
ฮะ
ขี้ขึ้น
ไปเส้นนี้บ่หน้าตู้สำเนียง
อืมไปหอดหน้าตุกสำเนียงเลยกลับ
เอา
ที่เมืองดูตำบักหุ่งแซ่บเพิ่น
ว่าจังสั้นเตี๋ย
มึงตามมามึงออกมาตลาด
หนูตำเองเมื่อกี้นี่เอาให้ซิม
บ่ โอ้เป็นตาแซ่บเว้ยเบิ่ง
เอามือว่านเฮามือว่านเฮาเลยเฮาเลยไปพุ่น
โคกก็บ่ได้เอามานำ
โอ้ยมันอันนั้นตัวนี้มัน
แม่นบ่
อืม
ซอยเอาตัวนี้ใส่เคียงตัวนี้
บ่ หนูหนูสูตรแล้วไหม
เอาไปงง
เออมือว่านเฮาเลยไปพุ่นแม่นบ่โอ้ยบ่แม่นว่า
เนาะ
อืม
แต่เจ้า
ข้าเคียงเราจอกินเดี๋ยว
มื้อวานเฮาไปทางพูน
เออ
ร่างถึงข้าเคียง
โอ้นี่บ่เส้นหน้าตู้สำเนียง
มื้อนี้มาทางพี่
เออ
โอ้บ่แม่นว่าแต่เจ้าเด้อ
เผ็ดเด้
โคตรเผ็ด
ข่อยกังเว้นข่อยก็ยังงงอยู่นี่
นี่คอยมาจำต้นน้ำตาเด้
เอาแบ่งอืมปลา
บ้านแบบว่ามันรถคันเก่าเนาะ
งาเลยค่ะ
เผ็ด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 
มันรถไผเกี่ยวอยู่นี่พอไอ้โมเก็บอยู่นี่
หายายเขียวแล้วจะให้
พอละ
อืม
กินบ่เบิด
ยามันแซ่บ
เฮ็ดจังไหนกินละปานหน่อยหมู่บ้าน มันเอาไปเฮือมากเผ็ดแบบนี้
ปั่นขั้วตากแดด ฮะ
ปูกระตัก
ปูดอง
ตำบักหุ่ง
อืม
ดอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
จากแล้วเฮ็ดจังไดบุ
มันตกไงยัง
น้ำมันแซ่บ
มันตากแดดอยู่บ่ปูก็
ติดกระบอก
โอ้
ว่าไปอีก
คนมานะ
มาเบาเด้อสัวสิเป็นอัน อันนี้โอ้โอ้โอ้ใจมันทั้งเด็กทั้งอันมือกะซอยพ่อมือ
มันสิเป็นปลาแห้งไหมเนาะ
บ่ตัวอีปูพูดถึงอีปูเมื่อคืนนี่
แข็ง
สิเบิดเรา
ปู่ยังมาแข็งอุบาท
ทาง
ปลานี่ปู ปลายังก็
อันนี้ก็บอกออกเนาะร้านซื้อให้ก็ได้
เข้ม
ว่าละ
มันไม่คือปลาอินทรีเขาเด้ปลาเค็มปลาทูเค็ม
ฮะอีกสักครู่ว่าติ ยกไปแม่เขานี่ยกออก
ให้ละถ้วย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 
ถ้าจะกินไปเฮ้ย
ถ้วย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 
อากินข้าวก่อนมากินข้าวกันมามากินข้าว
จับยกไปเอาแก้วซ้ำมา
โบ้มา
แก้วบ่เอามา
ซอยเกี่ยว
อย่าครับครับมา
อืม ยังว่าจะไปคิดต่อน้ำบวกน
กินใน
แต่ว่า
ะ
มันแล้ว
เสือจ้ามหนูก็มีอยู่บ่มีแตะโคงเลยอยู่น้ำรถ
จังไงค่อยเป็นระเบิด
มีแตะโคกกับสาก
เดี๋ยวหมาเป็นน้ำยังเยี่ยม
ไปน้ำตู้ว่าล่ะ
ไป
เอาของออกหมด
เอาเดี๋ยวก่อนของหวานนี่
เด็ดขวาเลย อืมมาทั้งหลังว่าหมาขาบนี้เด้อ
ไม่ไม่บ่
มามามา
เขามาบักลาเขามา
มามา
บ่ต้องมากวนโหลดเดี๋ยวมึงมากินโหลด
เอาเอาถ้วยแบ่ง
กินความมันแล้ว
แบ่ง
บ่
กิน
กัน
มีโคก
ข้าวแล้วได้ไปหา
ข้าไปด้วย
อาจารย์ใส่เท่าน้ำเอหมดแบ่งใส่กันอีก
เก็บหาเกี่ยว หาเบิ่งขั้นทงขั้นแท้
คันแท้นี่ละคันแท้แปลงนี่ละป่ะนี่แปลงที่ลงนี่แปลงเนี่ย
อืม ได้เกอหมูหันก็ต้องไปน้ำ
แค่นี้ก็แม่นจริง
เอออันนี้นะนั่งยายเกี่ยวจะได้ไปปั่นกัน
กันไปเฮ็ดน้ำกัน
ผมก็ขุดซอยมันอยู่เด้ล่ะ
ขุดเอียกมันสิขุดซอยมันก็ขุดคือกันมันมันสิจะให้หมูเฮ็ด
คนละขั้นไหม
แบกไปแล้วเอาผู้ละทางเอาผู้ละลุมหั่น
บ่ตู้เอาคนละขั้นของผม
เอาคนเอาเอาเอาคนละขั้นเลยมาสีซับหัวกัน
ซับหัวกันบ่
เอาคนละขั้นกับมัน
คนละขั้น รถคือมีขั้นเดียว
คนละขั้นมึงเร่งไล่ดีๆเด้อว่าให้ใส่มันไปทางไหนรถ
โอ้ โอ้ตัว รถรถมันมีคันเดียวกันหรือว่าก็มันอยู่นี่เด้เอาคนละคันอย่างไร
สิบ่แสบมือบ่วะ
มึงจะเล่นลิ้น
เอามือ
อ้าว
เป็นไร
นี่คือปลาอิหยังก็ปลารสไง
ประหลาด
ใหญ่เด็
นางลงให้กัน
เอาเข้ามาบักละเข้ามานั่งใจกัน
หาหมองเขาเด้อสูเอ้ย
มา
เอาสาดแม่
เออยังเพื่อนกันเลย
พูดแม่
ใส่ถึงเขาออกมาแล้วบัดนี้
ตายอ่อนและไทยน่ะ
ฮะ
โอ้ย
นี่สามผืน
มันระบบ
มาทับมาให้เด็กน้อยมันนั่งข้างนั้นก็ได้
นางร่วม
ไอ้อีกายเหรอ
นางร่วมร่วมกัน
ตอนมามาบ่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวกินข้าวมันกันเลย
ไม่กินพ่อบอกแม่บอกไม่อยากอาย กูเบารู้กูมากกูเบาตลอด
ลูกไผ่ไหม ลูกไผ่ไหม
<laughs>
กำลังอีกมันล้างมือมากินข้าวเดี๋ยวนี้เด็กต้มมันก็
เอาสองคนนั่นสูบ่มาแต่น่ะมาแม่สองคนหน่อยๆเอ้ย
พอรอใช้แล้ว
เทียบพื้นที่
มาแม่
มาแม่เจเจ กินข้าว
กินข้าวจะได้ไปหาเก็บเข่าเลยแล้ว มา
มันว่าใส่แรงงานอย่างหน่อยพันหอดสิบห้าปีเลย
ได้ละ
เอ้ยมันไปกวดเขาแล้วว่าเก๋ไปทำงานแล้ว
เหตุการณ์เก่งนี่เจ๋งด้วย
กรมแรงงาน จ้าปีละ
ถ่ายคลิปออกเลย
มึงนั่นถุงอีหยังแน่น่ะนะ
อาชีพบ่ได้อีก
เขาแม่จกแม่เท้าจก
ถ่ายคลิปเลยใส่แรงงานเด็ก
นี่
เดี๋ยวมันได้นะแข็งแข็ง
นั่นนี่
มีถั่วอีกบ่
นี่
มี
ตักลาบอีปู
นี่น้ำดินขนมเส้นก็มีนี่
ว่าถั่วคือไงแถกันติดถั่วแต่เสียดายดินี่
โอ้ โอ้ยเอาข้าวเหนียวตุ้ยก็ได้ดอก
เพราะว่าส่วนที่
นี่ ถึงหยังละบัดนี้
ส่วนที่เป็นลาบอีปูไป ทรมานทรกรรม
แต่เป็นย่ำบักฮวงบ่บา
อืมยำบักคุง
ย่ำมาก
อันนี้หน้าท่านบันดงบ่เท่า ฮะ
หน้ากะเยียงก่อนนะลูก
คุณบ่รถรถแก่ยังคุณบ่
อย่าเติมใส่หลายเข้มบอกว่าก็ได้
ลูกเราไม่จะซื้อดารา
นัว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 
จางยังเติมได้
มาเด้
บ่มีถุงบ่มีอันนั้นเด้
อันมันรถเกี่ยวกับรถแก่ทั้งนั้น
อ๋อก็คือเด้อขนมนี่
แม่น
ก็ยับไปข้างหลังจะจ่อมันความตายมันก็ยับไปข้างหลัง
อืม อัง ซื่อๆ
ขอถุงมันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวขอถุงขนมเส้นนะ
กินข้าวแล้วเอาข้าวมาส่งของหวาน
นมเจเป็น
ลาบอีเอ็นปูอยู่กลางเท่านั้นทีเดียวนี้
ปลาบุปลาอิหยังปลาทูปลาหลาดปลารสไง
เป็นตะบเผ็ดเถอะวะ
เอาซ่อนคุยมาให้คุยนะเอาเออข้าใส่คุยข้าซ่อนดอก
โอ้บ่ได้อั่นเอาบักพริกตำ
เพราะว่าทุบทุบไปนี่แม็ก
บ่ได้ทุบซอยซื่อ
ทุบได้
ทุบทุบไป
ต้องเอาใส่ถุงยาง
ๆลืม
ผงยางแม็กเออ
นะทุบได้เออ
นั่นแล้วลืมว่าอยู่
ลาพระจะกินเพชรกับกัดมวยก็ยังกินแก้มลาบกินแก้มก๋วยเตี๋ยว มันเดี๋ยวมันจำมาเผ็ดอยู่แล้ว
อันนี้ปออนุบาล ไม่ใส่น้ำกันเป็นหยัง
ใช่จังไง
ใส่คนละแจ
โอ้ยมันแก้ว
ก็มันเฮ็ดตันแหลบนั่นนี่ไหม
คนก็มากินเห็นไหมลูกก็อันนี้ขูดเอา
อันนั้นเอามันหาเอา
จัว
เย็นรวน นี่จริงลูกกับประมาณหรอกระวัง มันเร็วไหม
โอ้ยบ่บ่บ่
ที่มึงดู
เนี่ยก็นี่
ย่ำทำหนูย่ำตอนนี้กันไหนเนี่ย
บ่รู้รสเพราะว่ากินปลาหมึกอยู่
เอาพอละ
ครับสวย
ที่มีอยู่ที่นุรพ้นน่ะเนาะที่มีหลายอยู่เด้
ก็จะไม่มาขอเกลือนี่แหละ
ไฟที่ที่ไปย่างอ้อม
งูจี
บ่ได้ใส่บักกอก
พ่นเลย
โอ้ยบักแม่เกี่ยวหั่นล่ะมันก็สองคำพ้นมีหนูอยู่
กินเลย รสชาติมันตึบ
ได้ยัง
น้ำปลาเรียกหน่อยเดี๋ยวมา
อืม
คือบ่มีน้ำ
มันตึบ
พากันมาอยู่ในโฮมสองไร่น่ะเด้อ
นี่ล่ะอยู่หันละรถอยู่หัน
หน้าขนาดสวย
แต่ไล่หัวมันน่ะ
มันก็เป็นจังซี่
แต่เมื่อขึ้นไฟพายุยิ่งเมื่อคืนเลยนี่ว่า นั่นอยู่ปลอดภัยงามกว่า
เป็นได้เจียว
หมองไหน
ย่างเผ็ดเลย
น้ำยันนวล
หน้าเขาไก่นะ
ฟาร์มหลายอย่างวะน้ำหุ่น
อืมมันก็เผ็ดแท้
เห็นบ่ล่ะนี่เมียงกูที่เดีย วิตำบักหุ่ง
น้อยปุ่นจับดิ
สูตร สูตรโบราณเนาะค่ะ
เต็มเต็มด้วย
ป้าดเผ็ดอีหลี
ของใคร
ของยายเขียวตำ
ห้องนู้ตามแน่นี่
อืม
หนูตามพวกหนูกินเผ็ดจังซี่เลย บ่เผ็ดบ่แซ่บ
มันก็เผ็ดพวกเลย
ตอนนั้นเนี่ยใบที่ว่ากินว่าเผ็ดกันที่สิตำเป็น
เออไม่ยังเพื่อ
อืม
คุณนี้คุณนี้เอาไปช่วยคุณน้ำผลจะนับไปหาบักน้อยๆสองบักน้อยๆน้ำมันเขาไปถือเรากินเก้งเลี่ยน
เอา เอาใส่อันนี้ไปนะ
มาตาย
เออ
อืม
มากินข้าวกันนี่ล่ะเอ้ยจังค่อยไปเฮ็ดไปทำมัน
เขามาเขามาตายเอ้ยเขามา
เอามาลูกเอามา
มามากินข้าวละ
เศร้าเมียเศร้า
หาหมองโล่งเด้อบ่ต้องจากอายาเด้อหน้าแห้งเว้าเสียงดัง
อืม
มาเสียงดังเลยมา
มาหาหมองโล่งกะหลีกแน่บางงาแต่ละคนกันในนั่งแล้วก็ติงบ่เป็นเนี่ย
กินคำใหญ่ๆ
เดี๋ยวเอาแมคโครของนวินขึ้นน่ะ
อย่าว่าหญ้าให้เถอะเพราะว่าหญ้าซุ่มนี่มัน
อย่าเว้าเสียงดังมามา
เอิ้นตะมาว่ามีหมองเขา
เสียง
มันยับมาให้น้องเขาทั้งขางนั่นน่ะ
กินเศร้าเมื่อยเศร้าล้าซะก่อน
เทเทเกินกันก็ได้เด้อ
นะบอกไม่เขาขางในมด
ครับโอ้
โอ้ลืมใส่บักกอก
โอ้
ว่าอยู่ว่ะ
เที่ยวพื้นที่ออกกันเหนือขนมกินมันยาไปทั้งหลังเกี่ยวตู้ไปทั้งหลังทั้งหมุนเที่ยวออกทั้งขางกัน
อืม
เอาตักลาบใส่นี่มาอีกเนี่ย
จะจีเนี่ยเขาพัดปลาอินซี่สิจะกินแม่งกินได้ยังไงวะ
เที่ยวออกอาวุธ
มันข่อยเห็ดเนาะแล้วบ่มักมันข่อยละมัก
อินซี่
ปลากับปูก็ต้องใส่ภาพยนตร์ก่อน
แซ่บบ่ตู้
ใช่
มาใส่ภาพยนตร์โค้ง
เอาล่ะหามองให้และสิ
เป็นอันดับหนึ่งของสนามกอล์ฟเลยจี
เออ
ถ้าจะ
พันอินทรี
ถ้าประเทศ
มดโจกเขาไปใส่จานสู้สู้สุวรรณกินเนี่ย
คือมีผู้ขายทำ
โอ้โอ้โอ้ กล้องกูตก
ตกสนามในแม่ก็คู่มีน้ำเด้อนั่นเด้อ
อยากอยากจะนำคอนเทนต์
โอ้
พี่น้องทั่วประเทศแล้ว
เอาคู่เถิบออกไป
อยู่ซื่อ
อืมตั้งนี้มันน่ะ
อย่าคำใหญ่แล้วเจียวเขากล้อง
คุยเจอเยอะอ่ะ
หันมาหันมา
รุ่นผู้ใหญ่เขากล้อง
พี่น้อง
มาบอกพี่น้องเลยไม่หยังกินเนี่ย
หลายอย่างพี่น้องเบิ่งเอาโลด
มันทั้งปูทั้งปลา
นี่ก็เรียกกัน
ปลาทะเลก็มีปลาว่าทะเลก็มี
บอกบอกดวงพรเบิ่งเนี่ย
มันหยัง
บรรยากาศ
อืม
เขาก็บรรยากาศขนาด
ลาบอีกระปูก็จำบักหุ่ง
เออมากคือหยัง
หนูกินไหม
อันนั้นวิดีโอตัวนี้
ไปติดน้ำพางมันจะบ่ออก
เอามีดถากออกเลยมือไปน้องเลี้ยง
น่าจะน้ำหมดจนนี่เนาะสิออกเลยโอ้
เจ็บเป็นได้นะ
ย
คือเท่เถอะว่าบักหลาคือบ่มาติดให้ยายนะ
นั่งอีบ่
มันบ่ได้
โอ้ย
ติดแขนให้ตู้สวนได้ไปเพราะจะเป็นแขนล่าที่กันติดให้ตู้สวนนั่นเนี่ย
ติดเป็นหน้าผากอยู่เลยนี่โอ้ย
อืม นั่นคนบ่รู้
สมปลา
เออ อืม
นี่ขอด้วย
ตายหยังของประตูมึง
ลาบอีปูกับมีอั่นหาอีปู
นี่อันนี้
อือ
อืม
ตู้หอดแต่บ่ติดดำไรบ่ติดเลยประตูมึงเจ๋เอ้ย
ลูกอัน
ก้อยบักฮวงก็มีไว้อย่างงี้
แม่นั่งอ่ะ
ตายมันตายมันนะขังเย็น
ไอ้ล่ะตายมันนั่งของเอื้อยไหมแม่
นี่พ่อแม่งมันปะ
แม่หนูอยากนั่ง โอ้